โสโครกโภชนามาแล้วจ้า นี่คือการทำบุนดีเกลัดดู หรือขนมลัดดูบุนดีที่หวานไม่ตัดขา เริ่มจากการเทแป้งเบซันลงหม้อไซยักษ์ทำปริมาณขนาดนี้น่าจะเป็นโรงงานผลิตแล้วนะครับเนี่ย จากนั้นก็ตักน้ำใส่พร้อมผสมแป้งให้เข้ากัน ก็ถ้าจะเอาแขนจุ่มไปขนาดนั้นอีกหน่อยก็ลงไปทั้งตัวแล้วป่ะ แป้งเนื้อเนียนดีและจากนั้นก็จะเริ่มดีดแป้งลงในกระทะน้ำมันร้อนๆจนกลายเป็นเม็ดบุนดีเล็กๆอ่ะ เห็นแบบนี้ไม่ใช่ทอดเล่นๆนะมือเข้าไวกว่าเวลาเราเปิดแชทหาสองสาวอีก หลังจากทอดจนเป็นสีเหลืองทองน่ากินมาก ต่อมาก็ได้เวลาเทน้ำเชื่อมลงไปแบบไม่ต้องกลัวเบาหวานจะถามหา คนให้ทั่วให้จับตัวเป็นเนื้อเดียวกัน และทีนี้ก็จะมาถึงไฮไลท์และการปั้นลัดดู แต่ละคนนี่จับเข้ามาทั้งกำกดปั้น โอ้โห นี่มัน skill ชาวซิกระดับมือทองคำนี่นะ และทั้งหมดนี้คือทำเพื่อลังกาโรงทานที่ทำให้ทุกคนกินฟรีทั้งอิ่มท้องอิ่มใจ